เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ แพนเค้กขนมรังผึ้งอะไรเงี้ยนะคะ นี่แป้งแพนเค้กนะคะ
แป้ง แล้วถูกใจอยากกินผงโกโก้นะคะ ก็มีไข่แล้วก็มีนม
เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวขยับนี่เป็นแป้งของญี่ปุ่น แป้งสำหรับทำแพนเค้กใส่แป้งไปเลยค่ะ แป้งนี้เขาตวงมาแล้วนะคะ
ใส่ไปหมดเลยนะคะเขาตวงมาแล้ว
ใช่ก็คือ 150 กรัม
ก็ ใส่ไปเลย
1 ฟอง ปุ๊บ ง่ายมากเด็กๆก็ทำได้นะคะ นี่ชวนผู้ปกครองทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านนะใส่ผงโกโก้ลงไปค่ะ
ใส่
เราไม่ต้องการขมมากเราใส่แบบนิดๆหน่อยๆก็พอประมาณ1ช้อนชานะคะ100 มิลลิลิตรค่ะนมสดใส่ลงไปเลย
เลย ว้า
ว้า
วเสร็จแล
ว้
ว
อ้าวเตรียมตัว
เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันเลยนะคะ
ค่ะอ้าวลืมกดใส่ลืมเสียบปลั๊กเดี๋ยวก่อนนะลืมเสียบปลั๊กค่ะมา ดู โอเค ปั่นเลย ว้าว
ละเอียดมากเลยนะ
มา หอมนะคะหอมนะคะ
เดี๋ยว
โอ้ แล้วเอาไว้หยอดกันนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไปเอาเนยมาค่ะถูกใจอยู่ในตู้เย็น
อยู่นี่อยู่นี่
เนยหาง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยวมันยังไม่ร้อนเลย
พี่นก
เรายังไม่ได้เปิด
ตัง
<laughs> โอ้โห ต้องรอร้อนๆไหม
ไม่ต้อง
ทาลงไปค่ะทาลงไป เอาวางได้แล้วลูก <laughs> ไม่ต้องรูปหัวใจลูก มาเทไปค่ะ
มันต้องวาง มันต้องวางสี่เหลี่ยมอะ ให้มันต้องวางสี่เหลี่ยม
งั้นเราบังไปเลยนะถ้างั้นนะ
ใจขอบาง
เอาบังไปเลยนะจะไหลออกมาข้างนอกแล้วนะคะเนี่ยปิดค่ะ รอช่วงนี้เราออก กำลังกายรอ อุ้ยหอมกลิ่นหอมมาเลยค่ะ
อย่าเพิ่ง
ว้าวเปิดไฟโอ้อุ้ยยังไม่สุกดีลงไปก่อนลงไปใหม่จ้า
ชูชาชูชาชูชา
ชูชาเลยอ่ะ ชูชาชูชาเลย
ตดแบบลงพีพี
<laughs> ใช่ที่ไหนเรา ไหลออกมาข้างนอกหอมจังเลยเอ๊ะน้ำผึ้งไปไหนอะคะเนี่ย น้ำผึ้งไปไหนอะคะ
เอานมข้นหวานแทนได้ไหม
ได้นะไหน
เข้าไปวันหนึ่งประมาณ10-20 ครั้ง
ยังเนี่ยมันยังไม่แห้งนะลูกเนี่ยมันยังไม่สุกดีควันออกมาฟู ฟู โอ้โห มาโอ้
เยอะเยอะติ๋งติ๋ง
ติ๋งติ๋งเลยนะ
มันไม่เหมือนที่คิดเอาไว้อะ
นี่ไงโอ้โห
มันหยุ่ยหยุ่ยอะมันไม่ได้กรอบ
นี่ มันไม่ได้กรอบอยู่แล้วลูกแพนเค้กก็ไม่ได้กรอบนะคะ เนี่ยได้แล้ว มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอาไอศครีมตักใส่ แล้วก็ตักอย่างนี้แล้วกันนี่
โอ้ย
ฟึบ กลมอยู่นะนี่ค่ะ เอ๊บนี่ แม่พยายามปั้นอยู่ วางค่ะ วางหนึ่งก้อน อ๋อ ให้มันเป็นก้อนๆก่อน มันได้เป็นก้อนๆไงคะเรียบร้อย
ค่ะลองทำช็อกโกแลตน้ำใจค่ะ
ช็อกโกแลตอีกแล้วคะ เดี๋ยวเราจะราดด้วยน้ำผึ้งนะคะ นี่ประมาณนี้
โอ้มาแล้วเหรอนี่อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
เมนู วาฟเฟิลแสนมานค่ะ
ทำจาก ดินน้ำมันเหรออันนี้
โอ้ยก็ไม่ถึง
อืม ว้าว อืม ไม่ได้เลย เยี่ยม
ไอ้ตอนจบนี่คือ มันไม่นุ่มเหมือนทำแพนเค้กในกระทะใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ว่านี้เขาเรียกแพนเค้กหรือว่าโรตีครับเนี่ย
อ๋อ รู้แล้ว
เดี๋ยวเหมือนโรตีมากกว่านี่มันทำโรตีตีไข่ใส่โรตีใช่ไหม ใส่เนยทอด
เหนียวเหรอไม่ผ่านงั้นเอาใหม่เอาใหม่ อย่าซ้ำเติมใช่เตาแก๊สอยู่ไหนอะเรากลับมาทำสูตรดั้งเดิมดีกว่าเมื่อกี้ ไม่ผ่าน นี่ดีกว่าเรากลับไปสูตรเดิมของเราดีกว่านะคะถูกใจ
ได้ค่ะสูตรดั้งเดิมนะคะ
1 2 3 ฟึบ โอเค
เป็นยังไงวะ
ปึ๊บอ่ะ
งั้นเราถูกใจ
ฟึบ โอเค วางเลยค่ะ
หัวใจขอหัวใจค่ะแม่ว่าหัวใจค่ะ
อ่ะ
หัวใจอาดีมากโอ้โหดีดีดี
อืม <laughs>
ฟองมันขึ้นต้องรีบพลิกค่ะ
อืม
ดาวลูกดาวลูกดาว ดาวทำเป็น ดาวแล้วจ้า
นี่
เป็นตัวอะไรดี
จระเข้ คนกลางขา
ไม่เขาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีหัว
รอบนี้ชิมสิ
ชิมหัวใจที่มันไม่ค่อยสวย
อ่า นุ่มๆฮะ นุ่มๆ
นุ่มๆจะ
อ่า
ปี แก้มือลูกดาวจ้ะลูกดาวนะจ๊ะ ลูกดาว นั่นแหละ จังสี่ละ
นี่
เป็นดาวอะไรเนี่ย
เมื่อเราเปลี่ยนรูป
กลายเป็นคน
เปลี่ยนรูปง่ายกว่า ฮึบ
อะไร
มันก็จะรู้ว่าถูกใจจะพลิกได้ไหม
โอ้
เมื่อกี้กำลังดีเลยค่ะ
ใช่เมื่อกี้มันดีเลยไม่น่ารู้ออกมาแม่
วาดอีกอย่างหนึ่งได้อีกอย่างหนึ่ง
เหมือนไหม ถูกใจรูปอะไรคิด
รูปอะไรรูปอะไร โอ้โห
นี่ได้ไหม
แมลงมุมเต่าทอง
รูปอะไรเนี่ย
รูปอย่างเงี้ย
พี่บอกว่าแมงเต่าทอง
แมลง
นั่นน่ะสิ อ่ะไป1 2 3ฟึบ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่บอกนึกถึงเหาอะตอนนี้
<laughs> เหมือนเหา
มีหาง
ตายแล้วเหมือนเหาอ่ะ เราไปกินได้เลย อ้าวไป
ลูกค้าหนีแล้ว ลูกค้าไม่ชอบอ่ะยังมาซ้ำเติมไม่จ่ายตังค์อีกแล้วก็แบบโอ๊ย
กว่าจะได้กินนะแต่ว่าก็สนุกสนานดีนะคะ อร่อยไม่อร่อยมันก็ต้องอร่อยนะคะเพราะฝีมือเราอย่าลืมนะคะวันหยุดอยู่บ้าน ก็หากิจกรรมทำค่ะ
น่าสนใจจะกินเหา
ไป โอเค <laughs> อ่ะกินเหา
โอ้ยหาวอยู่บนหัว
กินเหา
กินเหาน่าจะได้เป็นเหา
ร้อนร้อน
จะเหนียวจริงเปล่า ตัดเหนียวมาก ตัดไม่ออก ก็ไม่เหนียวนะแต่ไม่อร่อย
ดูซิว่าที่หนูบอกว่าหนูจะทำแบบกรอบๆอะไรเงี้ยมันจะกรอบอ่ะ
คราวนี้เราจะใส่แป้งน้อยๆจะมีเสียงเจียวไหม
ทาข้างบนด้วยค่ะ นั่นแหละทาเลยข้างบนค่ะ
มันโอเคแหละ one two
มาปิดเลยค่ะ ปิดเลยนะคะ
ประมาณนี้แหละ5
5 นาที ติ้งแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วเปิดดูพร้อมกัน ว้าว เราเทแป้งไม่เต็มนะ มันก็เลย
ติด
เป็นได้แค่นี้ แห้งอ่ะทำไมมันแห้งติด อาจจะกรอบนะเนี่ยกรอบเลยแหละโอ้โหกรอบเลยล่ะเนี่ยกรอบเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยกรอบเลยค่ะ
กรอบ ตรงอันนี้มันยิ่งกรอบนะคะมันจะเป็นแบบเหล็กๆอะ
ใช่